สวัสดีชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมไพ่ใบแรกที่เห็นก็เป็นสัญลักษณ์ของ การงาน ในเดือนนี้จะโดดเด่นในเรื่องงานนะครับเป็นเดือนความรักแต่งานจะเด่นและประสบความสำเร็จ ความรักความสัมพันธ์ถ้าดูแล้วก็มีไพ่ ที่ขึ้นมาเรียกว่าพระอาทิตย์คือแสงสว่าง เรียกว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาในตำแหน่ง สถานการณ์รอบด้าน สภาวะรอบตัวที่มีผลกระทบต่อเจ้าชะตาโดยตรง ก็จะให้โชค ในเรื่องโอกาสดีๆความสำเร็จความรักนี่ชัดเจนมากก็คือเป็นรูปอัศวินขี่ม้าขาวถือถ้วย ถ้วยหมายถึง เรื่องส่วนตัวครอบครัวความรักนั่นเอง มีความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าเป็น รักแท้เป็นคู่แท้แน่นอนนะ อัศวินขี่ม้าขาวก็สเปคสาวๆสำหรับคนโสดคนโสดทายว่าจะมีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจ พบ คู่ครองต้องใจโดยเฉพาะไพ่ที่ขึ้นมาใบถัดไปนี่ก็เป็นความหมายของความเป็นคู่นะ two two of cup สองสิ่งจะมาเจอกัน จะพบเพื่อนหรือมิตรที่ดี ได้สิ่งของต้องประสงค์ ทางฝรั่งเขาเรียกว่า true love เป็นรักแท้แน่นอนในเดือนกุมภาพันธ์ ลัคนาราศีกรกฎ ก็จะพบคู่ครองต้องใจ คนมีคู่มีแฟนก็ต้องระวังเรื่องความรักเหมือนกันนะครับ มีทั้ง ความรักที่ดีและเป็นคู่ที่ เรียกว่ามีโอกาส ได้มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งเนี่ยคนมีคู่มีแฟน ถ้ามีเกณฑ์แต่งงานก็สามถ้วยจะขึ้นมาให้เห็นนะ จะหมายถึงการแต่งงาน ผลักดันให้แต่งงานได้หรือคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ตั้งท้องมีบุตรนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ดวงกำลังขึ้น The Chariot ไพ่นักรบ นักรบก็หมายถึงการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ช่วง ช่วงช่วงก่อนวันแห่งความรักเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จดีแต่หลัง หลังวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยก็ต้องระวังนิดหนึ่งว่าดาวหลายดวงรวมทั้งดาวตัวตนของท่านนะ ท่านที่เกิดราศีกรกฎก็คือดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์เลขสองเข้า ภพเรือน มรณะมรณะนี่ก็จะดีกับคนที่อยู่ต่าง ถิ่นแดนไกลหรืออยู่ต่างประเทศหรือบางคนก็ ทำธุรกิจ เกี่ยวกับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ดวงชะตานี่ดาวหลายดวงก็จะไปไปกระจุกอยู่ที่ภพมรณะ มรณะแปลว่าห่างไกลมรณะแปลว่าไปไม่ถึง หรือการ สูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อจะได้ใหม่มา ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ที่กึ่งดีกึ่งเสียได้เหมือนกันว่าม้าศึกเป็นตัวสฟิงค์ขาวดำนะครับ ด้านดีด้านเด่นก็จะจบปัญหาหรือถ้ามีปัญหาเรื่องยุ่งยากก็จะสิ้นสุดลง แล้วก็พบกับโอกาสดีๆ ด้านการเงินการลงทุนนี่ก็จะเด่นมาก เป็นไพ่รูปดาวหรือเหรียญ จะให้โชคเรื่องการเงินการลงทุนใหม่ๆ หลังวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ย ถึงแม้จะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น สามารถแก้ไขปัญหา คลี่คลายปัญหาได้ งานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สัญลักษณ์ของไม้เท้า ไม้เท้านี่ก็ให้โชคเรื่องงาน ความมั่นคง เสาหลักสี่หลักก็หมายถึงความมั่นคง ความสมบูรณ์สูงสุด ใบถัดไปก็เป็นไพ่เดอะเวิร์นคือความสมบูรณ์แห่งชีวิต เรียกว่าดวงชะตาในเดือนกรกฎาคม ท่านที่เกิดราศีกรกฎเนี่ย ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่คิด ความรักสมหวังลงตัว รักกันมากยิ่งขึ้น ทายว่าจะได้ครองรักประดุจเป็นหนึ่งเดียวกัน สีสันของไพ่ก็สวยงามด้วยก็ไม่มีอุปสรรคอะไรขึ้นมาให้เห็นเลย ทายว่าเป็นหนึ่งในสิบสองราศีที่ติดอันดับดวงดีหนึ่งในสามของคนดวงดีมีโชคเรื่องความรักในเดือนกุมภานี้ ดูไปแล้วก็เป็นแนวทางเป็นเครื่องช่วยประกอบการตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและฝากกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดในการทำคลิปคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ